เอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอามาแล้วครับ มาก่อนให้ครับอยู่ครับอยู่อยู่อยู่ ใส่ มาก่อนให้ครับอยู่อยู่แล้ว เอาแล้ว มาก่อนให้อยู่แล้วอยู่แล้วโอ้โห เป็นอีกหนึ่งวันครับที่มา ตกปลาเก๋าครับ วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคการหย่อน รูปลาเก๋าแล้วก็หารูปลาเก๋าครับ มันก็ไม่มีอะไรมากครับ มองลักษณะที่ว่า สวยๆ หินที่สวยๆก้อนใหญ่ๆที่มันทับกันนะครับ ลองหย่อนดู ว่าจะมีตัวไม่มีตัว ไป ตอนนี้ถึงหน้าหาดแล้วครับ บ่ายโมงตรงเป๊ะครับตอนนี้ ไปหาที่ลงครับจะไปหาเลี้ยวเรือด้วยวันนี้ข้ามกองอีกแล้ววันนี้ โอ้ยนี่น้ำลงแล้วครับ น้ำลงช่วง ตั้งแต่เช้าแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวไปหากองก่อน อยู่ตรงหน้าร้านอาหารราคา สีนะครับ ไปพร้อมดูครับ ใช้เดียวแล้ววันนี้ใช้เดียวแล้ว โอ้ยน้ำลงแล้วเนี่ย น้ำลงกำลังสวยด้วย โอ้มีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลางครับ มีอยู่3 กองนะครับที่ว่าพายเรือ มีกองนี้แล้วก็กองหน้า อู่ต่อเรือ แล้วก็นู่นครับกอง หาดสุชาดาครับ ตรงป้ายหาดสุชาดาพอดี ที่ใช้เรือพายข้ามครับ3กองนี่แหละ แค่นี้พอแล้ว <laughs> ตรงนั้น ทุกกองเนี่ยเดินขึ้นได้ครับ เดินข้ามได้อยู่ น้ำยัง ลงไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคครับใช้ได้อยู่ ไปลุยครับ ให้เสียเวลา ไปครับหาตัวแรกกัน หาดูรูสวยๆครับ รูหินนะครับรูหิน สวยๆ ลองดูรูเล็กรูน้อยก็ลองหย่อนดูครับได้หมดเลย ต่อแล้วต่อแล้ว โอ้โห อยู่ด้วย โอ้ย ตัวแรกทุกทีเลยทำไมเป็นงี้ทุกทีเลย ยังอยู่เลยปลายังอยู่อะตึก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 เลย ลองดูนะ จะออกมาเนี่ย อ้าวหลุดไปเลย หลุดไปแล้วครับ แน่ดู เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ครับรูเนี้ยมองดูครับแบบนี้ครับดูประมาณเนี้ย จะมีหินก้อนใหญ่ๆครับแบบเนี้ย มันจะทับกันอยู่ตรงใต้เนี้ยจะเป็นโพรงครับ แล้วก็หย่อนตรงรูเลยแบบเนี้ย หย่อนไปเลยครับ กินกันน่ะ ปลาเล็กปลาเล็ก แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวไม่มีแรงมัด <laughs> อันนี้ครับโอเค ต่อแก้วต่อแก้ว ไม่รู้ปลาเล็กปลาใหญ่ เดี๋ยวปลาใหญ่ไม่แย่ง ปลาเขาให้ครับอยู่ครับโอ้โหเป็นไงครับเนี่ยเห็นป่ะ ได้ตัวแล้วครับ เนี่ยครับ แต่ตัวมันเล็กไป ปล่อย <laughs> โอ๊ย เมื่อกี้ก็กินหลุดไปตัวหนึ่งอ่ะ ถ้ามีตัวเราก็ลองหยอดดูเรื่อยๆครับมันก็มีกินเรื่อยๆเนี่ย เอ้ย ตัวแรกก็ได้ปล่อยแล้วครับตัวเล็กไป ไปหาตัวใหญ่กัน นะไปต่อครับ ถึงตัวเขาแล้ว ประหยัดกุ้งหน่อย เป่าหลายทีแล้ว <laughs> ว่าไปหลายทีแล้วประหยัดกุ้งหน่อย เอาเถอะ ปักก็ให้อยู่ครับอยู่ โดนแล้วโอ้ยเก๋าตุ๊กแกนี่เองครับ ว้าวพอแล้ว เก๋าตุ๊กแก ตัวเล็กครับตัวเล็กปล่อยปล่อยครับปล่อย เขาให้อยู่ โอ้โห นั่นน่ะดูดิขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โห ตัวนะตัว แต่ก็ไซส์สวยแล้วเนี่ย ไม่เอาครับ ยังไม่ถูกใจ เอ้ยปล่อยครับปล่อย ย้ายใหม่ย้ายใหม่ ปักก็ให้ โอ้โห เอ้ยไปไหนหมดเนี่ยปลา เก๋าป๊อต เอ้ยเก๋าแก เลขผิดเลขถูกเลยนะ เอ้ย วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย เอามา ปักเอาให้ครับโอ้โหเห็นตัวเลยเมื่อกี้วิ่งเข้ามาโฉบ จะเลย ดูตัว ไม่ใหญ่ครับ ไม่ใหญ่แล้วก็ปล่อย เอ้ย ตะกอย มาแล้วครับโอ้ ย ไอ้ป๊อตมาแล้วครับตัวแรกครับ ตัวใหญ่นะ กว่าจะค้นเจอ นี่ถือว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่โอเคครับเก็บได้ครับ ปลาเก็บอ่ะ ไกลเท่าไหร่ ไปครับย้ายตำแหน่งครับตำแหน่งครับ ไม่กินครับไม่กิน โอ้โหรูนี้ลึกมาก น่าจะโดนแล้วเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วครับตัวแรกครับปลาเก๋า ของแท้มาแล้ว โอ้โห ว่าแล้วไงต้องเจอ ว่ามันลึกอยู่ตัวนี้ เนี่ย ใช้ได้ครับมาเก็บปลาครับ โอ้โหผมจะตามเจอ มาแล้ว ปลาก็ให้อยู่แล้วโอ้โห ไอ้ป๊อด ดู ตัว ปล่อยขึ้นครับปล่อยขึ้นไอ้ ไปแล้วไปแล้ว ต้องมีปลาใหญ่บ้างแหละ ปลาก้อยครับอยู่ อยู่ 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 โอ้โหนี่ไงต้องมีปลาใหญ่บ้างแหละบอกแล้ว นี่มันต้องอย่างนี้ดิตัวมันต้องอย่างนี้ ปอดดูครับดู เราเจอไซส์นี้นี่ถึงจะ พอกลับบ้านหน่อยครับ ไปครับ โอ้ดูตัว เป็นฝ่ามือ โอ้ตัวนี้โอ้ยปลาแต่ละตัวไม่ได้เก็บเลย ถ้าได้ไซส์นี้นะ น่าจะเต็มพวงแล้ว ไม่ มาก่อนครับอยู่ครับอยู่ ไซส์นี้ดิโอเค เก็บกลับได้ครับเก็บกลับได้ไซส์นี้ นี่ครับ เต็มไม้เต็มมือครับวันนี้ เก็บกลับได้ครับเนี้ย เก็บปลาครับ มาแล้วโอ้โหมาแล้ว นะครับ ไปหนึ่งตัว ได้สวยครับ แต่ว่าไม่ใหญ่มากกำลังดี สะสมครับสะสมต้มยำเลย ช่วงนี้ต้มยำปลาไอเก่าป๊อตตลอด <laughs> นี่น่าโดนนะลุง ปลากอยครับอยู่แล้ว โอ้ยมาแล้วครับหนึ่งตัว มาอีกหนึ่งตัวครับนี่ เก๋าไอ้เก๋า เบ็ดกับทิ่มหน้า ไปเก็บปลาครับ มาอีกหนึ่งตัวครับหนึ่งตัว นี่ ไม่ลงอีก ลงไป เอาแล้ว โดนแล้ว โอ้โห เอาจนได้ครับเอาจนได้หลอกล่อจนได้ครับ yes นี่ครับสวยครับไซส์สวยครับ เก็บปลาครับ มันต้องมีอีก เดี๋ยวค่อยวนมาใหม่ โอ้โห โอ้ดูตัวดูโหนิดเดียว ไม่ work อ่ะ ไม่ work เลย work เลย ตัวใหญ่ไปทั้งหมดนะ เอ้ย อ่ะ เหลือสองหางสุดท้ายครับ ท้ายสุดแล้วนี่ ลอกคราบไปด้วย ลอกเปลือกลอกเปลือกไม่ใช่ลอกคราบ เดี๋ยวได้เวลารับเด็กแล้วครับ เลยเวลาแล้วด้วย อึ๊บ ปักก้อย โห ตัวท้าย <laughs> แหมมุดตะแรงเลยนึกว่าตัวใหญ่โอ้ยดู โอเคครับไปพอ เอาไปกิน ไป ปล่อยครับปล่อย เอาไปได้กินด้วยได้ขายด้วยเนี่ย เสร็จแล้วครับภารกิจวันนี้ พิชิตปลาเก๋าได้2ตัว ดังนั้นปล่อยเพียบเลย ไปเล็กๆกันเลย เก็บขยะกัน ครับ ผลงานรวมวันนี้ครับ เก๋า2ตัวเอากลับบ้าน ตรงนั้นเก๋าป๊อตครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็กำลังดีครับต้มยำได้อยู่ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็ใช้ได้ครับต้มยำ โอเคครับ แล้วโอกาสหน้าเจอใหม่ครับ สวัสดีครับ